สวัสดีครับผมในคลิปนี้ก็มาอยู่กับผมเต้าหู้เหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็ในคลิปนี้เราก็จะมาไต่แรงแล้วก็มารีวิวแผนกันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็หลังจากอ่า คลิปที่แล้วนะครับผมเนาะผมก็ห่างหายกันไปนานเลยนะเกี่ยวกับการไต่แรงหรือว่าแผนรีวิวแผนนะครับผมเนาะก็ แผนที่จะพูดถึงในวันนี้นะครับผมเนาะเป็นแผน สี่ สอง สี่ นะครับผมเนาะดูจากอ่าในหน้าจอผมได้เลยนะครับผมเนาะแผนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเนาะ ก็ถ้าหากใครสังเกตดีๆนะครับผมเนาะก็จะรู้ว่าแผนนี้เป็นแผนของทีมทีมใดทีมหนึ่งนะครับผมเนาะ อ่ะก็แผนนี้นะครับผมเนาะเป็นแผนของยุคไร้พ่ายนะครับผมเนาะของอาร์เซนอลนะครับผมเนาะ แล้วก็มีตำนานอาร์เซนอลด้วยนะที่ผมเอามาเล่นนะครับผมเนาะนั่นก็คืออ่าวิเอร่ากิบโดซิวาแล้วก็โรแบร์ปิแลนนะครับผมเนาะก็ขาดไปสองตัวนะครับผมเนาะสำหรับลุงเบิร์กแล้วก็เดนิสเบิร์กแคปนะครับผมเนาะก็เสียดายอยู่เนาะที่ผม สุ่มไม่ได้นะครับผมเนาะอ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับผมเนาะแผนนี้นะครับผมเนาะการจัดตำแหน่งจะยึดแบบสไตล์ผมเลยนะผมจะแนะนำเลยนะครับผมเนาะทีละตำแหน่งให้เลยนะครับผมเนาะเริ่มจากโกก่อนนะครับผมเนาะโกนี่ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมเลยนะว่าจะ เล่นสไตล์ไหนผมเลือกสไตล์ defensive นะครับผมเนาะ goalkeeper เป็นปีเตอร์เช็คนะครับผมเนาะอ่าที่เป็นประตูเรานะครับผมเนาะ ส่วน แอล บี อาร์ บี นะครับผมเนาะทั้งสองฝั่งคอสตาดูต้าแล้วก็โทมิยาสึเป็นสไตล์ defensive fullback นะครับผมเนาะ อ่า เป็นแบ็กสายป้องกันนะครับผมเนาะ defensive เลยยืนปักหลักอยู่ทางนี้สองตัวเลยนะครับผมเนาะถ้าหากเจอแบบพวก ทีมที่เล่น อ่ะทีมที่เล่นนะครับผมเนาะซอนบิคเคอร์อย่างเงี้ย ก็สามารถตั้งประกบตัวคนนั้นได้เลยนะครับผมเนาะบวกกับอ่าสายสไตล์ defensive ด้วยบอกเลยว่าอย่างเหนียวอย่างแน่นนะครับผมเนาะเราจะเล่นเป็น Quick Counter นะครับผมเนาะสำหรับแผนนี้จะรอสวนอย่างเดียวเป็นไชบี้อลองโซ่เนาะโค้ชเรานะครับผมเนาะ อ่าต่อมาครับผม ซี บี นะครับผมเนาะอ่ะ ซี บี ผมเลือกเป็น Destroyer กับ Build Up นะครับผมเนาะ Build Up จะเป็นซาลิบานะครับผมเนาะ หนึ่งข้างอ่าตรงนี้เราก็เป็น Nesta ที่เป็น Destroyer สายปะทะนะครับผมเนาะ อ่า นักเตะอ่าสองคนนี้ความเร็วก็มีซาลิบาที่เร็วกว่าเนาะแล้วก็มีคอสตาต้าที่เป็นรองลงมานะครับผมเนาะแล้วก็แบ็กซ้ายแบ็กขวาผมเนี่ย แอล บี อาร์ บี เนี่ยจะ ความเร็ว speed ปลาย เก้าสิบ ขึ้นนะครับผมหรือว่า เก้าสิบ นะครับผมเนาะเป็นสีฟ้าก็มีความเร็วด้วยนะครับผมเนาะผมชอบนักเตะที่มีความเร็วซะส่วนใหญ่เนาะแล้วก็มี skill โยนบอลยาวด้วยเนาะสำหรับอ่า คอสตาต้าแล้วก็โทมิยาสึนะครับผมเนาะอ่า ส่วน ดี เอ็ม เอฟ ของเรานะครับผมเนาะเป็น Anchorman ก็คือกิโบโตซิวายืนคู่กับ Destroyer อ่า วีเอร่านะครับผมเนาะ Destroyer วีเอร่าผมเนี่ยเป็น วีเอร่าแต่งด้วยนะครับผมเนาะผมจะเล่น อ่า วีเอร่าสายเลี้ยงบอลเข้าไปด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็เพิ่ม skill double touch เข้าไป วีเอร่าสามารถเลี้ยงบอลหลบคู่แข่งหรือว่าเลี้ยงบอลส่งบอลให้ได้นะครับผมเนาะก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับผมเนาะสำหรับ วีเอร่าทั้งวิ่งเข้ากระแทกทั้งเลี้ยงหลบคู่แข่งได้นะครับผมเนาะสายนี้เป็นสายที่ผมอัพเองโดยเฉพาะเลยนะเป็นสายที่ผมอัพเล่นแบบประจำตัวผมเลยครับผม <laughs> สามารถเลี้ยงบอลได้นะครับผมเนาะ แล้วก็กิฟโตซิวานี่ เอ ไอ เขาค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเป็นแมนที่ปักหลักดักบอลได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนาะ ส่วนปีกซ้ายครับผม แอล ดับเบิลยู เอฟ นะครับผมเนาะเป็น ปีแลนนะครับผมเนาะเป็นอ่าร่างนี้เป็น Creative Playmaker หรือเปล่านะครับผมเนาะ กดดูสิ อ่าใช่ครับร่างนี้เป็น Creative Playmaker นะครับผมเนาะเป็นสายที่ ดีค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนาะสำหรับ Creative Playmaker เป็นสายสร้างสรรค์เกมนะครับผมเนาะถ้าเป็น Progressive Winger นี่น่าจะดีนะครับผมเนาะปีแลนนะครับผมเนาะก็การอัพนะครับผมเนาะ ผมก็จะลงคลิปให้ทีหลังนะครับผมเนาะสำหรับการอัพค่าพลังนะครับผมเนาะอ่ะ ส่วนปีกขวาครับผมเป็นแบ็คแฮมครับผมแบ็คแฮมร่างนี้นะครับผมเนาะสามารถ เปิดบอลได้แล้วผมก็สามารถอ่าต้องบอกกันดีผมอัพให้สามารถเลี้ยงบอลได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใส่ skill double touch เข้าไปนะครับผมเนาะบอกเลยว่าแบ็คแฮมผมสามารถเปิดบอลหรือว่าสามารถตัดไหนเข้ามาปั่นก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะ อ่ะเป็น cross specialist นะครับผมเนาะตามจริงปีกนะครับผมเนาะผมจะแนะนำให้เล่นเป็นปีกธรรมชาติก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะสำหรับอ่าปีกทั้งสองข้างนะครับผมเนาะ ก็ผมชอบสไตล์นี้ผมก็เลยเอาสายนี้เข้าไปนะครับผมเนาะส่วนแบ็คแฮมเนี่ยก็สามารถจับมาเล่นได้เช่นกันนะครับผมเนาะถ้าใครชอบนะครับผมเนาะนักเตะที่เล่นได้หลากหลายสไตล์นะครับผมเนาะผมจะเน้นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายสไตล์นะไม่ว่าจะเป็นการเปิดบอลการเลี้ยงบอลอะไรทำนองนี้นะครับผมเนาะอ่าส่วน เอส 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 ผมแนะนำแค่สองตำแหน่งนั่นก็คืออ่า คาสโนสิบหรือว่า Hole Player หรือจะเป็น Creative Playmaker ก็ได้ก็ หรือจะเป็น Creative Playmaker ก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะสามตำแหน่งอ่ะให้เป็นสามตำแหน่งเลยผมเล่นตอตติเนาะตอตตินี่เขาส่งบอลดีผมก็เลยเอาลงมาเล่นนะครับผมเนาะเกมบุกเขาก็ดีด้วยแล้วก็มีความเร็วสามารถส่องไกลได้นะครับผมเนาะ First Time Shot เนาะ เป็นคลาสโนสิบนะครับสำหรับอ่าตอตติร่างนี้นะครับผมเนาะ ส่วนกองหน้า ซี เอฟ นะครับผมเนาะ เป็น goal poacher นะครับผมเนาะย้ำว่าเป็น goal poacher นะครับผมเนาะเป็นกองหน้าสายจบสกอร์แบบคมๆเลยนะครับผมเนาะ เลือกเล่นตัวไหนก็ได้ ตัวไหนที่มีความเร็วอ่ะอ่าเลือกได้เลยครับผมเนาะแล้วก็หาช่องดีๆนะครับผมเนาะ อ่าปูรอร่างนี้ผมอ่ะผมแบบ เน้นอัพแบบหาช่องเลยนะครับผมเนาะอ่าเป็น goal poacher เนาะอ่านี่แล้วก็หาช่องหนึ่งร้อยเลยนะครับผมเนาะบอกเลยว่าหาช่องโคตรดีนะครับผมเนาะแล้วนักเตะ อ่าจับสกอร์คมด้วยแล้วก็สามารถโหม่งได้ด้วยนะครับผมเนาะอ่า แล้วก็ speed ค่อนข้างเร็วด้วยนะครับผมเนาะเนี่ย speed ต้น speed ปลายนะครับผมเนาะแล้วก็ jump ค่อนข้างสูงนะครับผมเนาะ kicking power ก็แปดสิบเอ็ดนะครับผมเนาะแล้วก็ stamina ค่อนข้างเยอะด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นนักเตะที่ยิงได้แล้วก็โหม่งได้ถือว่าครบเครื่องเลยนะครับผมเนาะสำหรับเดนิสลอนะครับผมเนาะส่วนตัวสำรองผมก็ จะเลือกเป็น Epic Booster ทั้งทีมเหมือนกันนะครับผมเนาะก็มีมาติเนลลี่อ่าเป็นปีกนะครับผมเนาะที่เน้นความเร็วทีมผมจะเน้นความเร็วซะส่วนใหญ่นะกองหน้าแล้วก็กองกลางครับผมเนาะ แล้วก็มีบูโยซาก้าด้วยอ่ามีโอเว่น ยวนครับนี่ผมจะลงครึ่งหลังนะครับผมยวนครับผมใส่ super sub เข้าไปเนาะแล้วก็ อ่าปีโร่ผมจะเอาไปเล่นครึ่งหลังเนาะไปบิดเคอร์เรอร์ใส่เขานะครับผมแล้วก็คายฮาแวร์ดคายฮาแวร์ดร่างนี้อ่า เป็นนิมไดฟอร์เวิร์ดผมอาจจะเอาไปเล่นครึ่งหลังนะครับผมเราเป็น super sub ด้วยนะครับผมเอาไว้พักบอลแล้วก็ส่งบอลให้เพื่อนเรายิงนะครับผมเนาะอ่ะ ก็เอาเป็นว่าการต่อบอลเนาะมาสู่การต่อบอลครับผมการต่อบอลนั้นเราจะ เล่นเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกนะครับผมแล้วแล้วก็จะลากลูกศรให้ดูด้วยเนาะเราจะเล่นในการส่งบอลเนาะเราจะเล่น แอล บี ส่งให้ปีกก็ได้หรือว่า แอล บี ส่งให้ ดี เอ็ม เอฟ ก็ได้นะครับผมเนาะการเล่นเราจะซิกแซกซิกแซกแบบนี้นะครับผมเนาะอ่าทั้งสองฝั่งเลยซิกแซกอ่าไม่ใช่ติด ซิกแซกซิกแซกซิกแซกแบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ส่งให้เดนิสลอยิงก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะหรือจะเปิดมุม แบบอ่าแบ็คแฮมเปิดโค้งเข้ามาให้เดนิสโหม่งก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะเล่นได้หลากหลายวิธีนะครับผมเนาะถ้าใครมีตัวตามนี้นะครับผมเนาะอ่า แล้วก็ถ้าหากมาที่ ดี เอ็ม เอฟ ปุ๊บอ่าบอลอยู่ตรงนี้ถ้าเราส่งให้แบ็คแฮมอ่าแล้วตัวหน้าเราไม่บุกเลยเราสามารถคืนบอลมาให้กับ กิปโตซิวาได้นะครับผมเนาะเพื่อให้แบ็คแฮม เติมขึ้นไปแล้วค่อยส่งกลับให้แบ็คแฮมก็ได้ก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะอ่าผู้ติดขัด <laughs> หรือจะส่งให้กับโทมิยาสึ พอกองหน้าหรือว่ากองกลางเขาขึ้นมาจะแย่งบอลเนี่ยเราค่อยส่งคืนให้กับแบ็คแฮมก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะเพราะว่ามันจะว่างแล้วเนาะให้เราทำการแบบ ตัดในเข้าไปยิงหรือว่าเปิดบอลให้กับเดนิสลอได้เลยนะครับผมแล้วก็ถือว่าเล่นได้หลากหลายรูปแบบถ้าท่านผู้ชม มีความคิดสร้างสรรค์นะครับผมเนาะ อ่ะ <laughs> พูดยาวไปแล้วนะครับผมเนาะสำหรับการเปิดคลิปอ่ะไปสู่เนื้อหาหรือว่าไปดูวิธีการเล่นกันดีกว่านะครับผมเนาะเสียงผมเริ่มแหบ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเล่นสัก สี่ห้า เกมนะครับผมเนาะผมจะเลือกแมตช์ที่ดีที่สุด ให้ท่านผู้ชมได้ดูประมาณ สอง แมตช์หรือว่า สาม แมตช์นะครับผมเนาะแล้วก็จะสรุปท้ายคลิปว่าแผนนี้มันดียังไงนะครับผมหรือว่าดีหรือเปล่าเนาะก็ ไปกันเลย เข้าสู่เกมครับผมเนาะก็เรามาดูกันว่าเราเจอทีมอะไรนะครับผมเนาะโอ้แผนเขาคือ สี่ สาม สอง หนึ่ง ครับผมโอ้เขาเปลี่ยนละเป็น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผมเนาะ มีปีกด้วยนะครับผมเนาะแม่เป็นฮาแรนนะครับผมเนาะ ตัวสำรองเขาก็เป็นตัวอืม น่าสนใจมีไคฮาแวร์ตด้วยนะครับผมเนาะ มีโรนัลโดอ่า โรนัลโดปีกนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเราจะตั้งประกบกันสักหน่อยนะครับผมเนาะผมจะขอตั้งเป็น defensive เป็นเนสตาสายปะทะเราให้อยู่ตำแหน่ง เดิมนะครับผมเนาะ ตามจริงเราเอ่อตั้งจิปโตซิวาก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะ ตัว anchorman เราเนาะให้ปักหลักอยู่ตรงนั้นเลยเนาะรอรับบอลรอดักบอลนะครับผมเนาะส่วน พวกฝั่งนี้นะครับผมเนาะผมจะไม่ตั้งอะไรเลยนะครับผมเนาะเราจะตั้งก็ต่อเมื่อเจอปีกโกงๆเนาะแบบ ซอนฮึงมินอย่างเงี้ยตั้งแบบประกบไปเลยนะครับผมเนาะ แอล บี ที่เป็น defensive เราตั้งกบประกบไปเลยนะครับผมเนาะอ่ะ มาเริ่มเกมครับ ตอนไปเลยครับ อ่าเกมนี้ค่อนข้างลื่นนะ เราค่อยๆต่อนะครับ หาจังหวะนะครับผมเนาะ คืนวิทยาบาครับโทมิยาสึปีกเราครับเรียบร้อย ตอตติครับ แบคแคมขอแล้วครับไปครับผม ง่ายมากครับแผนนี้เปิดไปเลย หมุงหมุงไม่ได้ครับ เอาไงเอาไงฮาแลนด์ มาครับ โอ้โหมาหน้าเทิร์นสวยมาก แทงมาตรงนี้ยิง เรียบร้อยติดเซฟ พีเตอร์เช็คครับ โยนมาให้กับอ่าแบ็คแฮมครับแบ็คแฮมปาดไปแต่ก็ยังติดครับ ติดครับ แทงมาเลยครับหลุดครับ หลุดครับต่อบอลสวยมาก ติดครับ ติดเขานะครับเราเกือบได้แล้วนะครับเมื่อกี้ หม่งให้กับฮาแลนด์ โอเคยังได้ครับสำหรับโทมิยาสึเรา ตอติหม่งได้แต่ไม่ถึงเพื่อน โอเคโดนกระแทกครับซ้ายขวา โอเคยังได้ครับ เวล่า แทงมา ไปครับปิแลสเราหลุดเลยครับ ดับทัดปัน เรียบร้อยครับผมปิแลสแม่ปีกเพชรฆาตของเราสังหารไป หนึ่งศูนย์ ครับผม โรแบร์ปีแลสครับนี่ เขาก็ดูด้วยนะ ชิงบอลสวยมากครับลูกนี้ แม่ต้องยอมรับครับผมลูกนี้ เราแบบ เหมือนจะจอดำแล้วนะครับ ตอนนี้จอดำแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับตอนนี้ อื้อหือกดออกปะครับเนี่ย ผมเพิ่งเล่นเองนะ มาต่อครับผมเนาะ เกมเมื่อกี้จบเร็วซะเหลือเกินนะครับผมเนาะ ผมเพิ่งอัดไปห้านาทีเองเนาะเกมเมื่อกี้ <laughs> อ่ะ มาดูทีมคู่แข่งกันครับ เราเจอแผน สี่หนึ่งหนึ่งสี่ นะครับผมเนาะ แม่กองหน้าเป็นหน้าคู่นะ ซอนฮึนมินกับ เอ็มปาเป้ครับผม ปีกเขาค่อนข้างจี๊ดจ๊าดเลยนะปีกเขา ส่วนตัวสำรองครับผม น่าสนใจอยู่นะ มีเบลลิงแฮมด้วยนะครับผมเนาะในแพ็ค แล้วก็มีเมสซี่ จี๊ดจ๊าดเหมือนกันนะ เมสซี่ร่างนี้นะครับ เป็นร่างแจก อ่ะ ตั้งตัวประกบกันครับ เป็นเหมือนเดิมครับผม เนสตา อีเบโต ซิวา ผมจะขอ man marking นะครับ ตานี้ขอเป็น man marking เนมาจูเนียร์ครับผม อ่ะ เริ่มเลยครับ ผมว่า อ่า ซอนฮึนมินครับ เริ่มแล้วครับ มาครับ ที่คิมมิด โยนยาวมา โยนเลยครับผม ออกเลยครับผม โฟเดนไม่ทันครับ คิมมิดครับ ติดเหมือนกันครับ ปีกปิแลตติดครับ อิปโตมงไปแบ็คแฮมครับ แต่ก็ยังติดเขาเหนียวเหมือนกันนะเนี่ย เนมาแทงมาลูกนี้จุดหรือเปล่า เอมบัปเป้เอาไง ปั่นครับ อื้อหือ เขาหาช่องได้ครับ ปั่นแบบสวยๆเลย เป็นเอมบัปเป้ แม่ เสื้อสวยด้วยนะ <laughs> เอมบัปเป้เขาปั่นแบบหาช่องสวยจัดครับผม เราก็ได้แต่ยืนดูครับผมเมื่อกี้ อ่ะ เราไปครับ มาครับ ปิแลต หมุนตัวหาช่องแทงมา แต่ก็ยังติดอเล็กซานเดอร์อาร์โนออกเลยครับผม ไปครับแบ็คแฮม โยนมาเลยครับโล่งๆ ขายาวซะเหลือเกินนะกองหลังเขาเนี่ยแม่ ได้เตะมุมครับผมฝั่งเรา ยกขามาได้ยังไงนะครับเมื่อกี้ มงนี่เป็นไงครับ โดนนิดรอจอดจ่อหน้าโกเลยครับ ลูกนี้ มงสวยมากครับ เบอร์เจ็ดแบ็คแฮมเราครับผม เป็นผู้เปิดมุมให้กับเลนิสลอเรา โยนมาลูกนี้อย่างสวย มงไปเลยครับ โอเวอร์คาร์ไม่อาจต้านทานลูกนี้ได้ครับผมเนาะ อ่ะ มาต่อครับผม หนึ่งหนึ่งครับผมตอนนี้ ส่วนถึงมินครับ รับหน้าที่เขี่ยบอล ตอนนี้คู่แข่งกำลังใช้แผนอยู่หรือเปล่า คิมมิดครับ คืนครับผม เริ่มเล่นจังหวะช้าครับ โยนยาวมา ไม่ติดครับ หืม สวยเลยลูกนี้ เอ้า โอ้โห ลอดเท้า โอ้โห เราโดนลูกต่อแบบสวยๆแล้วครับ โอ้โห ลอดเท้าไปได้อย่างไรครับเมื่อกี้ คาตาเลยครับเมื่อกี้ อือหือ สวยจัดนะลูกนี้ ถือว่าเป็นลูกเปิดเกมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเนาะ แม่ลอดเท้านะครับเมื่อกี้ ดูรีเพย์ครับ โอ้โห ลอดดากเลยครับ มาครับผมเริ่ม ไปที่ปีแรกครับ ปีแรกเดี๋ยวพัดหลบมา ส่งมาแต่ก็ยังติดโอ้ยังติดครับ ยิงครับเรียบร้อยตอตติเราครับผมแม่เขาจะอ้อมหลังนะเมื่อกี้เราหลอกครับผม เป็นตอตติครับที่ยิงสังหาร first time shot ไปนะครับผมเนาะเป็นสองประตูต่อสองยิงกันมันมากเกมนี้ เราจะไม่โดนหลงกลอีกรอบเราจะเปิดเกมรับเลยนะครับผมเนาะ เป็นวิธีแก้นะครับผมเนาะแก้ลูกที่เขาโยนบอลมาเมื่อกี้นะ นี่ครับผม ไม่อาจไม่ได้แล้วแหละลูกนี้ไม่มีครั้งที่สองครับผม ขอบอลแล้วครับเดนิสรอ หลุดครับ สังหารไปเลย ชนเสาครับผมแม่ first time shot เราขอบอลแล้วครับตอตติ ติดครับ เราดักไว้นะครับเราดักเนมาไว้อ่า มาครับตอตติ แทงมาลูกนี้ยิงเลยครับเรียบร้อยครับผมโดนยิงเร็ว first time shot ไปครับผมแม่ช่องนี้เราอย่างสวยเลยครับผมการแทงบอลค่อนข้างดีเลย นี่ดินิสรอเราจบสกอร์อย่างคมครับผมเนาะ ยาวมาครับ โอเคยังได้ครับปีแรกครับ ยกหลบมา ตอตติ ยิง จังหวะ first time shot เราจะยิงเสาไกลนะครับผมเนาะหักมา ตรงตัวโอเวอร์คาน หมุนตัว turn ยิงโอ้โหติดเซฟครับเคลียร์ไปเลย กูเราค่อนข้างเหนียว ไปครับแบ็คแฮมเรา แทงมาลูกนี้ยูนครับหลุดครับ คืนบอลครับกองหน้าเราไม่มีครับ แทงอีกรอบนึง คืนบอลไปครับ เมื่อกี้เราจะปั่นเข้านะครับอเล็กซานเดอร์โนเปิดหรือเปล่า เปิดหรือเปล่าไม่เปิดครับ นี่ครับไม่ยอมเปิดครับ โทมิยาสึเรา โอเคหูโก super save ครับจังหวะนี้ ส่งบอลแทงมาลูกนี้ เดอะบอย ยิงเซฟอีกแล้วโกเราแบบโคตรเหนียวเลย <laughs> เขามีโอกาสยิงได้หลายลูกนะครับแล้วเขาก็ยิงนะนะแต่ก็ติดเซฟเรานะครับผมเนาะ นี่ครับวิ่งปาดไปเลยครับโทมิยาสึ อืม เสาช่วยชีวิต เราเกือบดูหลายลูกแล้วนะครับ เดอะบอยเรียบร้อยหมดเวลาก่อนนะครับเขาไม่ให้โอกาสนะกรรมการเป็น สามสอง ครับผม <laughs> มาต่อกันนะครับผมเนาะอ่ะดูทีมคู่แข่งกันเหมือนเดิมครับ โอ้เป็นปีกนะครับผมเนาะ สี่สองหนึ่งสามครับผมเนาะหน้าสามนะครับผมแล้วกองกลางเป็นบิลลิงแฮมโอ้เขาเปลี่ยนเป็นเมสซี่ลงมาแล้วนะครับผมเนาะอ่ะตั้งประกบเหมือนเดิมครับผมผมจะเล่นเป็น เนสต้าเนสเป็น defensive ครับแล้วก็เป็น defensive ในส่วนของอ่าคริปโตซิวา เรื่องเติมเกมนี่ปล่อยให้ เอ ไอ เติมเกมไปนะครับผมเนาะอ่าดักเมสซี่ เราจะไม่ให้ปีกเขาเล่นนะครับผมเนาะแผนนี้ก็ ดีอย่างหนึ่งเนาะเราเล่น defensive สองข้างก็จับตายไปเลยนะครับ ปีกสองฝั่งเขาไม่ให้ได้ส่งบอลหรือว่าไม่ให้เล่นนะครับผมเนาะ อ่ะเริ่มเกมครับผม เกมครับมา เอเบเป้ครับเปิดบอล รูเบนเนเวสแทงมาลูกนี้แต่ติดคอสตูต้าเรา ปีแรดครับเดนิสรอขอบอลแล้วแต่ว่ายังติดครับ โยนยาวครับลูกนี้ แบ็คแฮมป้ายนี่ วีเอร่าปีแรดหาช่องไปแล้วตอตติหลุด ตอตติ เขาเร็วกว่านะเขาวิ่งขึ้นแซงนะเมื่อกี้ โอเคดักสำเร็จครับ ไหนครับปีแรดสวยจัด ลากเลยครับ ปั่นไปเลยลูกนี้เรียบร้อยครับผมปีแรดเราลากเลยได้สวยงามครับผม double touch หลบคู่แข่งแบบ สุดจัดครับผม ปีแรดล่างนี้นะครับผมเนาะใครเป็นสายลากเลื้อยนะครับผมเนาะห้ามพลาดครับผม <laughs> เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปรีวิวนะครับผมเนาะผมยังไม่ได้ทำรีวิวเลยเนาะ เดี๋ยววิ่งตรงกันไปโอเคได้ครับคายฮาแวต โอ้โหเอ้า เกือบแล้วนะ แม่ เดี๋ยวทัดหลบยิงครับเรียบร้อยครับผมแม่ผมเห็นเลยนะเมื่อกี้เขาวิ่งมาดักเรานะครับผมเนาะ ยูนครับครับผมเป็นผู้สังหารตัวที่สองครับผม บิลลิงแฮมครับ โอเคดักได้ครับ โยนยาวมาหลุดครับหลุดครับ หลุดแบบสวยๆยิงปีกนู้น เลือกยิงเสานั้นก็ง่าย <laughs> ก็ได้แล้วเอาส่งภาคครับ ไปครับเปียโร คืนครับ ซาก้า ปั่นไป ไม่เข้ากรอบครับผมซาก้าแม่เสียดายจริงๆครับผม ติดลูติเกอร์ โอเคเปียโรมาครับ ยูนคอย โล่งๆเลยครับลูกนี้เปียโรเราเรียบร้อยครับผม เล่นจากปีกนะซิกแซกซิกแซกไปนะครับผมการต่อบอลเนาะ อืม สามศูนย์แล้วครับ ติดครับ ปีกเขาไม่ได้เล่นเลยนะเราโดนเราจับตานะครับผมเนาะเล่นแบบ man marking เขาปีกเขาแบบแทบไม่ได้เล่น โอเค เล่นแบบนี้ก็ถือเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมเนาะ defensive สองข้างแล้วก็จับตาปีกที่แข็งแกร่งของเขานะครับผมเนาะอืม มาครับผมต่อกันอีกเกมเนาะทีนี้เราเจอคู่แข่งทีมอะไรเอ่ย โอ้เป็น full team ครับผม แหม สำรองโอ้โหฟูทีหมดเลยครับผมมา หลังเขาสามนะมีโอกาสหลุดง่ายนะครับผมเนาะสำหรับอ่าทีมนี้เป็นทีมเริ่มเกมครับผมอาร์เซนอลเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนเนาะเดนิสลอเคลียร์บอลครับ ซาลิบามาครับค่อยๆเคลียร์บอลเหมือนจะโล่งครับผม เดินให้กับต๊อตติ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วครับ แบ็คแฮมวิ่งเปิดบอลไป เรียบร้อยครับผมเป็นการ จบสกอร์ที่เร็วครับผมสามนาทีกว่าๆครับผมเดนิสลอโหม่งจาก แบ็คแฮมที่เปิดมาให้นะครับผมเนาะ เปิดมุมสวยๆครับผมเนาะ เนี่ยครับผมหลังสามมีโอกาสรั่วแบบนี้นะครับผมเนาะ เมื่อกี้เราแทงบอลสลับบอลอ่าเรียกไอเดียต่อบอลเป็นฟันปลานะครับผมเนาะที่ตามแผนเรานะครับผมเนาะ ถ้ากองหน้าหรือว่าฝั่งไหนไม่บุกนะเราก็ ค่อยคืนบอลกลับมาครับผมเนาะ ปีแรกครับ ขอบอลแล้วครับเดนิสลอ แต่ว่ายังติดกองหลังเขา เปิดมาแต่ก็ติดครับเราประกบเขาแล้วนะครับ ไปครับผม ตอตติโล่งครับผมแบ็คแฮม คืนบอลให้กับตอตติครับ คืนไปเรื่อยๆครับ ไปครับโมงอีกรอบนึงไหม ติดกองหลังเขาครับ โอเคดักได้ครับไปที่แบ็คแฮมครับ ตอตติครับ ไปแบ็คแฮมอีกรอบนึงครับ ตัดในเลยครับรอบนี้ ไปครับ มงป้าย ไม่เข้ากรอบครับผม เมื่อกี้เราตัดในยิงๆก็ได้นะแต่ผมเลือกโยนบอลให้กับเดนิสลอครับ มารอบนี้ครับผมเราจะ super sub แบบรัวๆเลยครับผมเนาะ ไป บูกาโยซาก้าบูโยซาก้าผมไม่มี super sub นะ ตามจริงเราเอามาเตเนลี่ลงก็ได้นะครับแต่ มาเตเนลี่ผมไม่มี double touch นะครับแอบเล่นยากไปหน่อยนะเหมือนกับบูกาโยซาก้านะครับที่ไม่มี double touch ร่างก่อนๆเนาะ ร่างนี้เขามี double touch ให้เรานะครับแล้วก็ดีไปครับผมเนาะอืมม้วนตัวมาสวยมาก แทงมาลูกนี้อื เข้าโกตัวเองเปล่าโอ้โหปีเตอร์เช็คเซฟได้ครับ ตะกี้ตาผมไม่ได้โฟกัสลูกบอลเลย หาบอลไม่เจอครับ ไปครับ ไม่ได้ครับ ขอแล้วครับซาก้าเรียบร้อยครับหลุดเลยครับเป็นแผงเลย มีความเร็วซะด้วย เรียบร้อยดูครับเทิร์นไปหนึ่งดอกครับผม เนี่ยครับผมข้อเสียของหลังสามมันอาจจะหลุดง่ายแบบนี้นะครับ อืม ผมจึงเชียร์ให้เล่นหลังสี่ซะมากกว่าถ้าหลังสามเนี่ยต้องเป็นหลังที่ค่อนข้างดีนะครับผมเนาะ ดักบอลดีๆพวกอ่าเนสต้านะครับผมเนาะ อ่าใช้ Destroyer หนึ่งเนาะแล้วก็ Build Up สอง ก็ได้เช่นกันนะครับผมเนาะเอา Destroyer ไว้อยู่ตรงกลางหรือว่าเอา Build Up อยู่ตรงกลางนะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ ซาลิบาอย่างเงี้ยตัวที่มีความเร็วนะครับผมเน้นหลังที่มีความเร็วเอาไว้ไล่จี้เขาตอนหลุดด้วยนะครับผมเนาะอืม คือหลังต้องดีจริงครับผมถ้าจะเล่นหลังสามอะ หลุดนะครับเนี่ยหลุดนะครับเนี่ย ไม่ยิงครับไม่ยิงครับ แต่เขาก็ยังจบสกอร์ได้เหมือนเดิมครับผม ซาก้าครับ ใส่ก้อยมาอ้าวถึงเพื่อนนะ อ้าวหลุดครับลูกนี้ ยิงเลยดีรออะไรเรียบร้อยครับผมแม่ เขาพลาดนะเมื่อกี้ เราฉกบอลได้นะครับผมเราเป็นคายฮาแบบ super sub เรายิงนะครับผมเรา first time shot ไป <laughs> กองหน้านะครับผมเนาะถ้าใครมี first time shot นี่หาใส่นะครับผมเนาะขาดไม่ได้นะกองหน้า first time shot อะยิงจังหวะแรกนะครับ ควรหามาใส่เป็นอย่างมากเลยนะครับผมเนาะสำหรับ first time shot โอเคติเวล่ามากับ ยูเปโล ลบมาไปครับมีความเร็ว บิดเคอร์เรียบโอ้โหไม่เรียบร้อยครับ แม่ อ่ะบายฮาแวตคืนบอล ยวนคอย คืนบอลไหม เรียบร้อยครับผมเจอยูวนคอยหลอกครับผม ส่งบอลสวยจัดครับผมเป็น สี่หนึ่ง ครับผมซาก้า ซาก้าสังหารไปสองประตูแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมเนาะ พยายามนะครับถ้าเจอแบบคู่แข่งที่ต่อบอลตึงๆอ่ะพยายามอ่าลากกองหลังเราลงมาต่ำๆนะครับผมเนาะ อืม อย่าพยายามลากแบบไปด้านหน้านะครับผมเนาะมันจะแบบชี้ทางให้กองหน้าฝั่งเอ้ยปีกเขาอะ แบบยังไงอะเดินไปข้างๆอะเพื่อให้เขาส่งบอลอะอืม พยายามถอยหลังนะครับอืม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับอ่าคลิปนะครับผมเนาะก็ทำการสรุปเลยนะครับผมเนาะ อ่าเสมอหนึ่งครับผมชนะสี่นะครับผมเนาะอ่าเล่นไปห้าเกมนะครับผมแล้วก็ อ่าจบเร็วนะครับผมเนาะสำหรับเกมแรกจบเร็วไปเกินไปนะครับผมเนาะ <laughs> ห้านาทีครับผมเราเลยเบิ้ลให้เลยนะครับผมเนาะเป็นห้าเกมนะครับเสมอ หนึ่งชนะสี่นะครับผมเนาะก็ ถือว่าแผนนี้อาจจะเป็นแผนหลักของผมเลยนะครับผมเนาะเป็นแผนยุคไร้พ่ายของอาร์เซนอลนะครับผมเนาะค่อนข้างชอบด้วย แล้วก็ขาดนะครับผมเนาะ ขาดตำนานนะครับผมเนาะก็ขาด อ่าเบอร์แคมป์แล้วก็ลุงเบิร์กนะครับผมเนาะเล่นปีกแล้วก็เล่นกองกลางนะครับผมเนาะก็เสียดายอยู่เหมือนกันครับผมเนาะก็อนาคตอาจจะมีแคมเบลอะไรมานะครับผมเนาะอ่า เดี๋ยวพวกอ่าอาร์เซนอล อาจจะต้องสุ่มหรือว่าหาสุ่มอยู่เนาะรอ rerun กลับมาอีกรอบแต่ก็อาจจะ นานนะครับผมเนาะอืม ก็แผนนี้ก็ผมอย่างที่ผมพูดไปครับผมเราจะต่อบอลเล่นปีกซะส่วนใหญ่นะครับผมเนาะเล่นเป็นชิ่งนะครับผมเนาะ อย่างเช่นนะครับโทมิยาสึส่งมาให้กับกิเบโตซิวากิเบโตก็ส่งให้แบ็คแฮม ถ้ากองหน้าไม่เติมก็ส่งคืนมาให้กับโทมิยาสึเนาะแบ็คแฮม พออ่ากองหลังหรือว่ากองหน้าเขาวิ่งมาแย่งบอลโทมิยาสึแล้วก็แทงบอลให้กับอ่าแบ็คแฮมนะครับผมเนาะแล้วก็แทงบอลส่งยิงไปเลยนะครับผมเนาะอ่ะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมเนาะการเล่นสำหรับแผนนี้เนาะตอตติเนี่ยจะเป็นตัว อ่าส่งบอลเป็นตัวชิ่งบอลกับ แบ็คแฮมนะครับผมถ้าสังเกตนะครับผมที่ผมเล่นเนาะ ก็พอส่งให้กับตอตติปุ๊บ ก็จะคืนบอลให้กับแบ็คแฮมแบ็คแฮมถ้าตัวหน้าไม่มีก็คืนบอลให้กับตอตติแล้วก็ส่งชิ่งกันสองคนเนี่ยแล้วก็จนหาจังหวะจบสกอร์หรือว่าจบ หาจังหวะโยนบอลระยะยาวคอสบอลให้กับกองหน้าเราแบบนี้นะครับผมแล้วการเล่นก็มีประมาณนี้ ส่วนนะครับผมปีแรดเนี่ยก็ถ้าหากใครช่ำชองเนาะก็สามารถเลี้ยงตัดไปเข้ามาปั่นเข้ามายิงได้นะครับผมเนาะหรือว่าจะส่งบอลก็ได้ เพราะว่าอ่าปีแรดล่างนี้ก็มี pinpoint crossing นะครับผมเนาะการจะเปิดบอลก็ต้องลดความเร็วแล้วก็โยนบอลแบบ กดติ๊กนึงขึ้นนะครับไม่ต้องกดหลอดม่วงเนาะอืมประมาณนั้นนะครับผมเนาะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าหากชอบหรือว่าถูกใจนะครับผมเนาะก็อย่าลืมเนาะ กดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ออกมาเยอะๆนะครับผมเนาะก็มีบางช็อตอาจจะพูดเร็วบ้างก็ขออภัยจริงครับผมแล้วก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะครับผมเนาะในคลิปนี้เลย ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้คลิปใหม่ๆนะครับผมเนาะก็จะมีอัพตัวเทพที่อัพค่าพลังนักเตะให้ท่านผู้ชมได้ดู หรือว่าให้แนะนำการอัพค่าพลังให้ท่านผู้ชมนะครับผมเนาะหรือว่าจะเป็นการลงแรงการรีวิวแผนต่างๆเนาะแล้วก็จะมีไลฟ์สดเนาะเป็นเกมนะครับผมเนาะเกมต่างๆเกมกินชินเกมฮอนไกอะไรทำนองนี้ ส่วนเกมเปสเนี่ยก็ต้องรออุปกรณ์กันหน่อยเนาะก็ขอบคุณครับที่รับชมก็เจอกันในคลิปถัดไปครับผมก็ เจอกันบ๊ายบายเนาะ อย่าลืมเข้ามาดูไลฟ์นะครับผมเนาะทุกการอัปเดตของเปสนะครับผมเนาะจะมีไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอัพค่าพลังนักเตะที่มาใหม่วันนั้นเลยนะครับผมเนาะก็เจอกัน